คำเตือนก่อนจะดูคลิปนี้ ห้ามเมนว่ายื้อยายคลิปนี้มันตั้งแต่มือใดนี่งานไหมมันผ่านมาจากมือแล้ว เจ้าเพิ่งสีมาลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดยายคลิปนี้ที่ลงบ่แม่นเจ้าอยู่ระยองแล้วบอกข่อยคืองงน้ำเจ้าเออขอร้องห้ามแซวแบบนี้พวกเธอต้องชินแล้วเด้กับการดองคลิปของฉันน่ะนะ <laughs> ก็คือจังบอกน่ะหลายคลิปมันหลายเอายายอันนี้คันเจ้าว่าคลิปมันหลายเจ้าคือบ่ลงมือละหก เจ็ด แปด เก้าคลิปใจเย็นแต่ซ้ำนี่ก็เบิ่งคอมเมนต์บ่ทันอยู่กดถึกใจบ่ทันอยู่สู <laughs> ลงมือละคลิปสองคลิปนี่ล่ะณตอนนี้ขนาดลงทั้งสองเพจเด้ทั้งเพจหลักเพจรองเด้คลิปมันยังบ่เบิดอยู่ก็บอกเลยว่าคลิปมันหลาย วันนี้เราก็จะมารับน้องหมิวที่โรงเรียนแล้วเบิ่งสวนสีลงมาค่าเหรียญน้ำมูอยู่ว่าสันว่าฉันตื่นถ่าว่าสันเลี้ยวบานี้นักเรียนแต่ละคนพากันแลนมาขอถ่ายรูปพี่ใช่คนดังไหมคะว่าสันว่าใช่ค่ะพี่เป็นคนดังค่ะเวลาพี่เมาพี่เว้าเสียงดังมาก <laughs> มีแต่ เอฟ ซี หัวหน่อยๆแน่ๆคอรอแคแลย่ามไลฟ์สดใน TikTok คือกันหลายหลายมีแต่รุ่นนี่แหละยิงเขามาคอมเมนต์ฉันนะวันนี้เราก็จะออกไปเฉิดฉายกันสามคนพ่อแม่ลูกกับมีฉันมีน้องมิวมีไอายก่อนแก้วก่อนค่ำนี่ล่ะลูกสาวนั่นนะก็จะว่าเล่นอีหยังเมื่อยกระดอกกระเดียขึ้นรถมาแล้วก็รับพอเพิ่นก็เลยแซวเด้โอเคเธอพ่อตาหอดงานไหมแล้วให้มันนอนอยู่นี่แหละเนาะบ่ต้องปลุกลูกดอกมันกวนลูกให้ลูกนอนถ่ายอยู่เทิงรถนี่แหละว่าซั่นว่าพอแต่ได้ยินเสียงพอเพิ่นว่าจังซั่นลูกโมกโกงเมเกกหนูไม่ได้นอนนะว่าซั่นว่า <laughs> เจ้าของหลับจนน้ำลายไหล เอฟ ซี หลายคนก็พากันบอกว่ายายข่อยมาค้ำที่เจ้าเอิ้นอายก่อนแก้วก่อนค้ำมันบ่มีผู้ใดคือแล้วก็มันก็บ่คือผู้ใดพร้อมเจ้าเอามาแต่ไสก่อคำนี้ว่าซั่นว่ามันเป็นคำเปรียบเปยยิงมันเป็นคำเอิ้นผัวก็คือเป็นการประชดนั่นล่ะก็คือแบบว่าผัวอันเป็นที่รักผัวที่แพงคักแพงแน่ที่ไหนใดฉันสร้างสิตายประมาณนี้แหมมันเป็นคำแบบว่าคำประชดก็คือแบบว่าถ้าคนที่ฮักที่หอมกันก็สิเอิ้นก้อนแก้วก้อนคำแม่นบ่กันนั่นล่ะฉันก็เลยได้เอิ้นมาแต่ไหนแต่ไรนั่นล่ะโอ้ยบอกก้อนแก้วก้อนคำอีหยังประมาณนี้นะมันเป็นคำประชดไปฮับน้องมิวเลิกโรงเรียนประมาณบ่ายสามครึ่งแม่นบ่มาฮอดงานไหมก็ประมาณสี่โมงหน่อยๆนี่ล่ะก็สิใช้เวลาเดินแบบว่ากะว่ากลับไปไกลฮอดก่อนสองทุ่มจังซี่นะเพราะว่าฉันต้องขึ้นเฮ็ดงานขึ้นไลฟ์สดบอกเลยว่ามื้อใดขาดไลฟ์สดนี่บ่ได้เด้ เอฟ ซี สาบเด้ค่ะถามหาคือหยังนี่โอ้ยฉันละเงึดฉันละงอคันมื้อใดที่บ่ไลฟ์นี่ต้องลาเด้ต้องเฮ็ดหนังสือลาพร้อมเด้ <laughs> ต้องขออนุญาต เอฟ ซี เด้กะซั่นนี่เขาบอกว่าเขาสิแจ้งความคนหายว่าซั่นว่าน่ากลัวบอกเลยว่า เอฟ ซี ช่องอื่นฉันบ่รู้แต่ เอฟ ซี ช่องดุจจ๋าพาแซบน่ากลัวที่สุดมาฮอดงานไหมยิงเอ้ยมาฮอดที่แรกก็มาพอ signature เลยค่ะของดีโอทอพาไหมหลายคักหลายแน่มาลากจากจ่ายหลายอย่างค่ะแล้วบานนี้มาฮอดโซนของกินบานนี้โอ้ยแนวกินนั่นน่ะละล้านตาแห้งมีแต่แนวแซ่บๆแล้วบาดที่นี่พวกฉันบ่ได้พากันกินข้าวเที่ยงบัดนี้ฉันก็ไปก่อนแก้วก่อนค่ำน่ะเห็นอีหยังก็อยากไปเบิดเห็นอีหยังก็ท้องห้องจอกๆจนวางได้หูบ่เธอเฮาต้องกินอีหยังจักอย่างแล้วก็สั่นย่างบ่ไหวคักๆหิวข้าวแหม่บอกเลยว่าณตอนนี้เด้อพามาฮอดร้านใดก็จอดซื้อจอดกินจอดซิมเบิดแล้วบาดที่นี่ก็มาสะดุดตาอยู่ร้านนี้ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาบุฟเฟ่เพราะว่าคิดฮอดตอนอยู่ปลวกแดงนั่นนะแล้วก่อนสิตัดสินใจกินก่อนสิตัดสินใจซื้อก็เบิ่งเขาเจ้าซื้อก่อนหน้านี้เด้ไปยืนเบิ่งเขาเจ้าปรุงแต่อยากหัวคือหยังนี่ว่ามันเป็นตาแซ่บซ้ำใดจังซี่นะโอ้ยพ่อตาเขาเจ้าปรุงมานี่ยิงเอ้ยเส้นเล็กนุ่มเป็นตาแซ่บแห้งบาดที่นี่ฉันก็เลยสั่งเลยค่ะเอาเส้นเล็กอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เอาเป็นหมี่เหลืองแล้วก็สิมีร้านกุ้งแช่น้ำปลาขายอยู่ข้างๆกันอุ้ยเป็นตาแซ่บบักคักกุ้งนี่อุ้ยโตไซว่าสั่นก็เลยสั่งมากินนั่นล่ะหลังจากนั้นอิ่มท้องแล้วเราก็เดินทางได้บัดนี้มาโซนเครื่องเล่นบัดนี้ถึกใจลูกสาวคักแต่ว่าฉันก็บอกแล้วว่าให้เล่นแค่อย่างละอันแค่นั้นนะลูกก็คือแบบว่าบ่ให้แล่นเล่นหลายอันจังซี่นะ ทีแรกอยากเล่นบ้านบอลฉันก็เลยว่าอีหลาอย่าเล่นถอกินมาอิ่มๆมันสิหักนะเลยว่าก็ได้ก็ได้บัดนี้อยากไปเล่นกระโดดอันเด้งดึงเด้งดึงฉันก็เลยว่ามันแฮงสิหักตืมตัวมิวสันดอกสักพักนางเลยว่าอะขี่ชิงช้าสวรรค์ก็ได้ว่าสันว่าแต่ว่ากลัวสิตัดสินใจได้ขี่ชิงช้าสวรรค์แม่นบ่ให้พวกฉันพายางมาเบิ่งจนสุดนั่นเด้หมองเครื่องเล่นนั่นน่ะแล้วบัดที่นี่พ่อเพิ่นก็ว่านี่นี่จับฉลากลูกโป่งฉันก็เลยวางได้หูบ่มาทุกปีจับทุกปีเคยได้จักปีบ่คือแบบว่าแล้วฉันก็บ่มักอีหยังที่เป็นเสี่ยงโชคแบบนี้แหมฉันว่าฉันตั้งใจว่าฉันสิบ่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วนะก็เลยว่าโอ๊ยอันนี้เฮ็ดให้ลูกว่าซั่นว่า <laughs> ฉันก็บ่ายก่อนแก้วก่อนค่ำไปยืนเถียงกันอยู่หม้องหน้าร้านจับฉลากจนแม่ค้าเหลียวเบิ่งลึกลักลึกลักแล้วลูกสาวมันก็บ่ยอมเฮ็ดผู้เดียวนะมันต้องให้ฉันมีส่วนร่วมนำทุกอย่างน่ะหญิงโอ้ยฉันละโอ้ยเบิดคำสิเว้าพอแต่บ่ได้อีหยังแล้วแม่นบ่ของรางวัลนั่นน่ะก็ให้ฉันพามายางเบิ่งหม้องเครื่องเล่นอีกเด้พอแต่มายืนเบิ่งหญิงฉันบ่อยากสิพากมื้อนี้เด็กน้อยนักเรียนหลายแฮงเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนขอนแก่นวิทย์แหมแตกกันอยู่จนจนอยู่ยิงหม้องเครื่องเล่นนี่แฮงหลายคักเจ้าว่าพากันมาแต่ไสกระดอกกระเดียแล้วบาดนี้ลูกสาวนั่นน่ะแม่ไม่ได้เล่นขอหนูยืนดูได้ไหมว่าซั่นบาดนี้มายืนเบิ่งอันนี้อันหมุนหลอนๆแล้วก็อันโยกขึ้นโยกลงนั่นหญิงฉันยืนเบิ่งแล้วฉันละสิฮากบัดนี้โอ้ยขนาดฉันยืนเบิ่งฉันเฮ็ดหน้าหยือเนาะอ้ายก่อนเกี่ยวก่อนข้ามมาตึกเฮ็ดหนางสั่นว่าสั่นว่าฉันก็เลยได้บอกลูกสาวนั่นแหละหนูพาแม่ออกจากตรงนี้ไม่อย่างนั้นแม่ฮากแตกคักๆฉันว่าจังซี่ <laughs> สรุปฉันเฒ่าแม่นบ่หญิงสักพักนี่ค่ะมองที่นางตั้งใจว่านั่งสิเรียนก็คือนี่แหละชิงช้าสวรรค์นั่นละพ่อกับแม่ก็นั่งรอต่อไปหลังจากลูกสาวได้ซื้อของเล่นตามใจชอบแล้วก็สิมาหาซื้อของฝากกลับบ้านบัดนี้นี่ค่ะแนวที่ขาดบ่ได้ก็คือบักขามหวานค่ะบักขามหวานไปฝากงาเฒ่าแล้วแม่ค่ะบักขามหวานว่าจังได๋ฮู้บ่
ข่อยติดตามเจ้าอยู่เด้อข่อยเบิ่งเจ้าอยู่ในคลิปตลอดเห็นโตจริงเจ้าแล้วเจ้าตรงปกอยู่ว่าซั่นว่าคำว่าตรงปกฉันหัวว่าซั่นหญิงฉันหัวจนว่าหงายท้องปางงาง <laughs> แล้วก็พ่อ เอฟ ซี มาลากจากใจหลายคนทักทายมื้อนี้อบอุ่นบ่คัก
มื้อนี้เฮาก็ทำเวลาได้ดีกลับมาฮอดบ้านประมาณสองทุ่มหน่อยๆนี่ล่ะฟ้าวขึ้นมาไล่กลับมาฮอดบ้านนึกว่าลูกชายสินอนแล้วบ่ค่ะตากำลังสิหลับมาเห็นพ่อแม่มาหาวบัดนี้สามทุ่มจะค่อยนอน <laughs>